สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อเขาส่องคุณแล้วคิดยังไง เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณถามถึงอยู่ เมื่อเขาส่องคุณ เมื่อเขาแอบส่องคุณเนี่ย เขาคิดยังไง โอเค เมื่อเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า ทำไมคุณดูดีจังเลย <laughs> คุณอาจจะดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น คุณดูสดใสอ่ะ คุณดู มีความสุข คุณดูมีความสุข คุณดูเหมือนแบบ คือก่อนหน้านี้ คุณอาจจะแบบ เศร้าหมอง หรือ energy พลังงานของคุณแบบไม่ค่อยดีอะค่ะ แต่ตอนนี้มันดูแบบ เขารู้สึกว่าคุณดูดีขึ้น เพราะตอนแรกอะมันเป็นก้าวไม้ มันเหมือนคนที่แบบ ทรุดโทรมอะ พูดง่ายๆคือสภาพแบบ ทรุดโทรม คือเหนื่อยหน่ายกับชีวิต เหนื่อยหน่ายกับอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆในชีวิต เห็นไหมแบบแผลแบบ เนี่ยสะบักสะบอมอะ แต่ มันเหมือนกับคุณลุกขึ้นยืนได้ใหม่แล้ว พลังงานคุณแบบดีขึ้นมากๆ ตอนนี้คุณกลับมาแบบสดใส กลับมาสวยงาม หล่อ ดูดี ดูเปล่งประกาย ดูมีออร่า ดูมีความสุข แล้วก็ ดูมีเสน่ห์แบบมากขึ้นอะแบบไม่เหมือนเดิมแล้วอะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะติดต่ออยากจะแบบ อยากจะทักทายคุณไป แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ย น่าจะแบบไม่ค่อยได้คุยกันแล้วห่างกันไปแล้วหรือไม่ก็คือเลิกลากันไปแล้ว เขาอยากจะทักทายคุณไปอยากจะติดต่อคุณไปแต่ก็แบบ ยังลังเลยังไม่กล้าอะไรเงี้ยเขาดูมีความแบบคิดถึงนะแต่เขาก็ ไม่กล้า เขามีความรู้สึกผิด เขาอาจจะเคยทำผิดกับคุณหรือว่าทำให้คุณเสียใจมาก่อน มันมีความลังเลเกิดขึ้น อยากจะแบบ คือมือแบบกำลังพิมพ์ละอาจจะพิมพ์ข้อความไปละแต่ว่าโอ๊ยไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยลบ ไม่ส่งดีกว่า คิดถึงมาก แล้วยังมีความรู้สึกแบบรู้สึกชอบรู้สึกรัก รู้สึกแบบ รู้สึกดีๆด้วยอะแต่ว่าพยายามควบคุมตัวเองเอาไว้ เพราะ ความรู้สึกผิดบาปในใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำผิดต่อคุณเอาไว้ ก็เลยแบบ ยังมีความกล้าๆกลัวๆแล้วก็ยังรู้สึกผิดอยู่ แต่เขาเห็นคุณตอนเนี้ยเขารู้สึกว่า คุณเองเนี่ย ดูมีความสุขกับชีวิตของคุณ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปทำงานก็ทำแบบมีความสุขคุณดูเหมือนมีเป้าหมายในชีวิตหรือว่า ดูแบบโฟกัสเรื่องงานแต่ทำไมดูแบบมีเสน่ห์จังเลยอะไรแบบเนี้ย ทั้งๆที่ก็ไม่ได้แบบ โฟกัสเรื่องความรักหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะแต่แบบพอคุณหันไปโฟกัสเรื่องงานหันไปโฟกัสเรื่องแบบชีวิตส่วนตัวของตัวเองหันมาดูแลใส่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ มีเป้าหมายดูมี passion กับบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันดูมีเสน่ห์มากๆ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังแบบ ใครบางคนที่มาดูอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะกำลังโฟกัสกับการงานหรือว่ากำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วคุณก็อาจจะแบบอัปเดตชีวิตของคุณอัปเดตแบบ passion ของคุณอะลงแบบ IG ลง Facebook อะไรอย่างเงี้ยลงในโซเชียลแล้วเขาก็ไปเห็นว่าแบบเฮ้ยตอนนี้คุณกำลังแบบมุ่งมั่นคุณกำลังตั้งใจคุณดูแบบ ขยันดูมีไฟในตัวเองแล้วแบบเฮ้ยมันมีเสน่ห์จังเลยอะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ดูคุณมีความสุขมากด้วย ดูคุณมีความสุขดูคุณแบบ ใช้ชีวิตแบบ เต็มที่ ไม่อยู่กับความซึมเศร้าอยู่กับความเหงาไม่อึมครึมอะไรอีกแล้วตอนนี้มันเหมือนมีสปอตไลท์ฉายไปที่ตัวคุณ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบ คิดถึงคุณใน moment ที่สดใสแบบนี้อ่ะ คิดถึงแล้วก็อยากจะแบบทักทายอยากจะเข้าไปหาอยากจะ พูดคุยด้วย แต่ ไม่กล้านะคะ ไม่กล้า ขอดูหน่อยแล้วกันนะว่า ทำไมถึงไม่กล้า ผู้อ่านว่าใช่อ่ะก่อนหน้านี้เขาน่าจะเคยทำอะไรผิดกับคุณเอาไว้อ่ะ คือ แล้วเขามองว่าการที่เขาไม่ติดต่อคุณไปอ่ะ มันน่าจะดีกับคุณคือเป็นสิ่งที่ดีแล้วดีที่สุดแล้วที่เขาจะทำให้คุณได้ก็คือ อยู่นิ่งๆเงียบๆเพราะว่าเหมือนคุณไปได้ดีแล้วอ่ะคุณมีความสุขแล้วเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาแบบ ทักคุณไปหรือว่าเข้าไปยุ่งอะไรกับคุณอีก เขาอาจจะทำให้คุณแบบกลับมาอยู่จุดเดิมกลับมาเศร้าเหมือนเดิมอีกก็ได้ ผู้อ่านมองเห็นความหวังดีของเขานะแล้วเขาก็เลยแบบ ส่วนหนึ่งก็ด้วยอีโก้ของเขาด้วยแหละ ความแบบว่า ความเป็นตัวตนของเขาอะเนาะแบบ ไม่เอาดีกว่าไม่ทักไปดีกว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือเขาก็หวังดีกับคุณด้วยเขาอาจจะรู้ตัวว่าเขาอะ ไม่ดีพอหรือว่าตัวเขาเองเป็นคนสร้างปัญหา ก่อนหน้านี้เคยสร้างปัญหาให้คุณเจ็บปวด เคยทำให้คุณเสียใจ แต่เขาก็ทำได้แค่หวังว่าวันหนึ่งมันอาจจะมีปาฏิหาริย์ อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้คุณกับเขาเนี่ย ได้กลับมาคุยกันอีกได้กลับมาเจอกันอีก แต่ถามว่าตัวเขาจะทำอะไรไหมเขาจะไม่ทำ แต่เขาจะรอปาฏิหาริย์เอ๊ะยังไงปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นยังไงเนี่ยฮะ ก็อาจจะแบบ บังเอิญเจอแบบสมมุติแบบไปเซเว่น แล้วเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติเดินไปเซเว่นแล้วแบบเอ้ยกำลังจะจ่ายเงินหันมาเจอกันแบบอ้าว มันทำอะไรหรออะไรแบบนี้ นึกภาพตามเห็นภาพไหม เขาหวังแบบนั้นนะคะ เขาหวังแบบอยากเจอกันแบบบังเอิญแล้วก็ได้ทักทายกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าถ้ายังพอมีบุญมีวาสนาต่อกัน <laughs> ไม่ได้ขำอะไรนะ แต่แบบ คือความคิดเขาอะเนาะ ก็ขำที่แบบว่าคนเราอะอยากคุยก็อยากคุย ชอบเขาไหมก็ชอบ แต่แบบ ไม่ยอมทำอะไรอะมันไม่ยอมทำอะ แล้วจะหวังพึ่งแค่โชคชะตาวาสนาอะไรอย่างเงี้ย แบบถ้าเรายังมีบุญต่อกัน เราก็คงจะแบบได้เจอกันเองแหละ เราก็คงจะแบบได้กลับมาคุยกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อ่ะ ก็ปล่อยเขาไป ให้เขารอบุญวาสนาของเขานะคะ คุณก็อยู่ของคุณไปเนาะ ใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ